ดิฉันนึกถึงข่าวนี้ค่ะมันเป็นข่าวเป็นคราวช่วง
ครับ
3-4 วันที่ผ่านมาห้องน้ำศูนย์กักตัวที่บอกว่า6ห้องแล้วราคาเนี่ยมัน
เรื่องอะไรอ๋อห้องน้ำโอ้ ครับ
150,000แต่เห็นแล้วมันสมราคาหรือเปล่าไม่ได้มีการปูกระเบื้องใช่บางคนบอกว่าแพงไปเรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยทางปปช.ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วด้วยสภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมยังคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคิดเห็นยังไงกับห้องน้ำลักษณะแบบนี้เลย
มันดูแพงไป ครับ ครับ เขาบอก150,000เนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช้ภาษีประชาชนแต่ว่าก็ต้องฟังความสองด้านนะ
ถูกต้อง
ต้องฟังนายกอบต.ด้วยเขาอธิบายว่าโอ้โหเหตุใดทำไมถึงต้องใช้งบประมาณขนาดนี้
ใช่ค่ะบางคนเนี่ยพอฟังคำอธิบายแล้วคิดตามมันก็จริงเนอะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะมาจากนายภัทรพงศ์สุภักษร อดีตสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมีการร้องมาผ่านสื่อเนื่องจากว่านายภัทรพงศ์เนี่ยเดินทางไปที่โรงเรียนวัดโพชัยที่บ้านหัวฝายตำบลดอนกอกอำเภอนาโพที่บุรีรัมย์เนี่ยนะคะ
ครับ
จุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่กักตัวโควิดสำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดคือ สิ่งที่นายภัทรพงศ์ร้องเนี่ยคือเขาร้องการทำงานของทางอบต.ดอนกอกเพราะว่าอะไรห้องน้ำที่ใช้ในศูนย์เนี่ยค่ะเอ๊ะ
ครับ
ทำไมราคามันแพงเกินเพราะว่ามันมี6ห้องมันลักษณะเป็นเหมือนเป็นโครงขึ้นมาใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วก็ล้อมด้วยแผ่นหลังคาเหล็กน่ะไม่ได้มีการปูกระเบื้องไม่ได้มีการก่ออิฐฉาบปูนอะไร
ไอ้จริงๆแผ่นกั้นที่เป็นผนังหรือเป็นประตูเนี่ยจริงๆมันเป็นที่ทำหลังคา
ค่ะ
นะฮะแต่ทีนี้เอามาทำเป็นผนัง
ใช่
นะครับแล้วก็6ห้องเล็กๆแบบนี้เนี่ยใช้งบเนี่ยเยอะมาก
155,000 บาท
ครับ
ทีนี้ค่ะพอมันเป็นข่าวเป็นคราวมาเนี่ยล่าสุดทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะคะก็มาตรวจสอบห้องน้ำตรงนี้ทางผอ.สำนักงานปปช.บุรีรัมย์นางสาวสุริรัตน์นวลฉิมพลีเนี่ยบอกเลยนะบอกเบื้องต้นเดี๋ยวขอเอาข้อมูลของทางอบต.ดอนกอกแล้วก็การตั้งงบประมาณก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยนะขอเอามาก่อนเดี๋ยวเอามาจะมีการไปวิเคราะห์หาข้อเท็จจริงแล้วจะต้องเอาข้อมูลจากหลายๆด้านเนี่ยมาประกอบถึงจะค่อยสรุปเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ครับคือ
อันนี้คือที่ปปช.ไปตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปนะฮะก็ลงไปดูจริงๆแหละนะฮะว่าห้องน้ำอยู่ในสภาพไหนใช้อุปกรณ์ใช้วัสดุอะไรบ้างเหมาะสมหรือเปล่ากับราคาแล้วก็กับสถานที่นะครับแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าใครจะร้องใครหรือว่ามันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันถึงได้ร้องกันมันมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สนใจนะแต่สนใจแค่ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปต้องฟังนายกอบต.ดอนกอกด้วย
เขาชี้แจงเหตุผลนะเพราะว่าเราไปพูดคุยกับนายกอบต.ดอนก่อ
ครับ
นายกชัยนรงค์ตังวงประเสริฐเนี่ยนะคะ
ครับ
บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คาดการไว้ว่าที่ศูนย์กักตรงนี้คงจะมีคนมากักตัวน่ะไม่กี่คนหรอกแต่ปรากฏว่าพอเปิดใช้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมมีคนเข้ามาใช้เนี่ยเป็นจำนวนมาก
ท่านนายกบอกว่าโอ้โหคนมาที 20-30 คน
เกินคาดอะคุณ
เกินคาดแล้วทีนี้ห้องน้ำห้องท่ามันไม่พอ
ไม่พอก็ต้องสร้างเพิ่มค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมฟังตรงนี้นะในยุคแบบนี้โควิดระบาดแบบนี้การที่จะไปหาช่างไปหาผู้รับเหมาเนี่ยมันยากมันลำบากเพราะว่าพอบอกว่าเป็นห้องน้ำศูนย์กักโควิดเนี่ยช่างบางคนผู้รับเหมาบางคนก็กลัวไม่กล้าเข้าไปทำงานไม่รู้ว่าเข้าไปเนี่ยมันจะติดเชื้อโควิดหรือเปล่าทีนี้มีผู้รับเหมาคนหนึ่งเขาเสนอราคามาแล้วก็บอกกับทางนายกอบตเนี่ยนะว่านายกอบตมาทำให้ได้นะแต่เรื่องราคาเนี่ยมันต้องแพงกว่าการรับเหมาปกติท
ครับ ครับ
ีนี้ก็ถามกลับไปสิคะอ้าวทำไมมันต้องแพงกว่าปกติบอกอ่ะถ้าลองคิดตามดูนะถ้าสมมติเกิดว่าผู้รับเหมาแล้วก็ช่างเนี่ยเข้ามาทำตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่าช่างที่มาทำเนี่ยถือว่าเป็นคนเสี่ยง
ครับ
เป็นกลุ่มเสี่ยงทีนี้พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปอ่ะไม่ใช่ว่าไปรับเจ้าอื่นต่อแล้วก็ทำได้เลยแต่เขาต้องมีการไปกักตัว14วันเพื่อให้แน่ใจก่อนว่าผู้รับเหมาแล้วก็ช่างกลุ่มนี้ไม่ได้ติดเชื้อโควิด
ไอการกักตัวเนี่ยเขาเลยเรียกราคาเพิ่มนะเพราะถือว่ามันสูญเสียเวลา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เสียหน้าที่เสียงานของเขาด้วยนะฮะ
ใช่เขาก็แจ้งมากับทางนายกอบตเดี๋ยวฟังนายกอบตเล่าหน่อยค่ะ
การซื้อจ้างเรื่องช่วงโควิดเนี่ย ให้จัดซื้อจ้างโดยไม่ต้องเขียนแบบ ไม่ต้องเขียนแบบไม่ต้อง ประมาณราคา ให้ผู้รับจ้างให้จ้างผู้รับจ้างดำเนินการอย่างรวดด่วนจ้างมาแล้วก็ มาเห็นสถานที่กักกันเป็นเชือก ที่กักกันว่าห้ามเข้า เขาอย่างเงี้ยเขากลัวครับเขาหนีเลย ไม่ทำผู้รับจ้างก็ไปหาจ้างเงินมาทำ ซึ่งเขาก็ ทำแบบกลัวๆเหมือนกันแหละครับ
อืม
คือนายกบอกแบบนี้พอเสนอมาก็ไม่ต้องเขียนแบบไม่ต้องแข่งขันหรอกเพราะมันอยู่ในช่วงวิกฤตต้องรีบสร้าง
ค่ะ อืม
ถ้าไม่รีบสร้างนะคนมากักตัวก็ใช้กันไม่ทันนะครับแต่ฝั่งผู้รับเหมาเขาก็มีเหตุผล
ค่ะ
เขาบอกเขาก็ต้องกักตัวโควิดเสียเวลาเสียเงินเสียอะไรอีกนะฮะก็เลยต้องเรียกชดเชยไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านปลัดอบต.ดอนกอกนะคะ10ตำรวจโทบุรินทร์บุญรับเนี่ยก็บอกนะว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันเป็นงบกลางที่ตั้งเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินใช้วิธีพิเศษเป็นการเร่งด่วนคือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งจัดจ้างหาช่างมาดำเนินการให้มันทันต่อสถานการณ์แล้วอบต.เขาก็ยืนยันนะคะว่าที่ทำเนี่ยทำตามระเบียบของทางราชการทุกประการด้วยนะคะ
แต่ผมว่าแบบนี้มันตรวจสอบไม่ยากหรอกเรื่องของการใช้งบนะเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์มันมีเรื่องของราคากลางอะไรของมันอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ แต่นี่ไงอย่างที่บอกว่าเวลาฟังคำชี้แจงเนี่ยก็เข้าใจในเหตุผลได้นะคะ
นะครับ ครับ นะครับคุณ